ดีไซน์ใหม่ ที่ใช่กว่า ใส่เต็มกับทุกความชอบ เธอทำทุกๆอย่าง เธอทำทุกๆทาง ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ
ได้ฮะ
ฮอนด้า
เป็นเกียรติมากครับ ก็ขอบคุณ Honda มากๆครับผมที่แบบนึกถึงเราแล้วก็ให้เราเป็นพรีเซนเตอร์ จริง ๆ เราก็ที่บ้านก็ใช้มอเตอร์ไซค์ Honda อยู่เหมือนกันครับ แล้วก็ All New Lead หนึ่งสองห้า ที่รุ่นที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ก็เป็นรุ่นที่เรารู้สึกว่าสวยมาก
ค่ะ
ใช่ครับ ก็ยินดีมากๆเหมาะกับเราด้วย
มันมีความมินิมอลเนาะ
เห็นบอกเออมันมีความมินิมอลยังไง
ใช่มีความมินิมอลแต่ว่าเป็นแบบมินิมอลแต่ต้องมีความ maximal หมายความว่า ก็คือดูเรียบง่าย แต่ว่าข้างในนี่คือแบบลึกซึ้งลึกซึ้ง
เออ
มัน
สมรรถนะมันเป็นไงสมรรถนะมันเป็นไง
คือสมรรถนะเนี่ยเราจะบอกก่อนว่าจริงๆ
บ้านอยู่
รุ่นเนี้ยเราเราเราเปลี่ยนโฉมดีไซน์ข้างนอกหมดเลย ก็คือมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ฟังก์ชันน่ะเยอะมากครับ มีทั้งแบบที่เก็บของก็เยอะขึ้นวันนั้นผมไปถ่ายโฆษณาใส่ลูกบาสเข้าไปได้ ใช่แล้วก็มีที่ชาร์จมือถือมีแบบฟังก์ชันเยอะมากก็ไปติดตามกันได้
เออ มันมันตอบโจทย์การใช้ชีวิต ในเมืองไหมสำหรับ
มาก ๆ ครับเพราะว่าอย่างอย่างเมื่อก่อนเราจะแบบ
อืม
ต้องพก power bank พกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเราชาร์จกับมอเตอร์ไซค์ได้เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เอกอเนกประสงค์สุด
ใช่หรือเมื่อก่อนเราจะมีความรู้สึกว่าเออถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์เราจะเก็บของไม่ได้เยอะ อันนี้คือเราสามารถ ไปนอนที่อื่นได้เลยอ่ะ
อ่
ๆเออ
เออ
า
ก็คือสะดวกสบายมากปรัดเปรียวด้วย
ใช่ ครับผม
รูปลักษณ์ก็สวยงาม
สวยงามสปอร์ตมาก ๆ ครับ ใช่ครับ
อ่ะฝากอาเจ
ฝากใน
ราคาจับต้องได้ด้วยเนาะราคาจับต้องได้ด้วย
ราคาจับต้องได้ใช่ครับถูกด้วยใช่ก็ฝากเอ่อสำหรับ Honda รุ่นที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย แล้วก็ของ เจฟ ด้วย
อืม
ของผมเป็น All New Lead หนึ่งสองห้า นะครับผมก็คือเป็น All New Lead เลย เราเปลี่ยนดีไซน์ทั้งหมดให้สปอร์ตมากขึ้น แล้วก็มีความดูเท่ดูมินิมอลแต่ว่าฟังก์ชันข้างในก็เยอะมากๆครับ ใช่ครับครับ
อ่ะถามถึงโชว์วันนิดนึง
ครับผม
มันมีการ match กันระหว่างยานยนต์กับแฟชั่นเป็นไงบ้างเจ
โอ้เรารู้สึกว่าน่าสนใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ ตอนตอนเห็นเห็นเห็นใบเขาเรียกว่าใบอะไรนะ
มีอะไรมีอะไร
ไม่หรือ
มี
มันคืออะไร
อะไร
ใบใบ
agenda
agenda
อ่าเป็นได้เออ
เออ
agenda
ไป
เอ
ใช่
ไปอ่ะ
อเออไป
ไว้บอกบอกเลยอ่ะ
ไป
เฮ้ยอย่าอย่าไปยก
เออ
เป็น agenda แล้วเป็นยังไง
เออ
เออ
ใช่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาสามารถ match กันได้เท่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็มีความแฟชั่นมากขึ้นเหมาะสมกับเอ่อสไตล์ที่เปลี่ยนไปของทั้งรุ่นของผมของรุ่นของเจฟด้วย
อืม อืมทำไมเลือกตีกลองวันนี้ฮะ
อืม
ทำเรื่องตีกลองเหรอครับ
อ่าฮะ
ก็จริงๆแล้วว่าเหมาะนะ เพราะว่าคือในในธีมตอนแรกคือเรารู้สึกว่าเราเดินออกมาด้วยความมินิมอลร้องเพลงง่ายๆ
อ่า อ่า
สบายๆ ให้แฟนๆแบบได้โยกนิดหน่อย
อ่า
แต่ว่ามีความ
อ่า
maximal อะความดุเดือดอยู่ในนั้นก็เลยแบบเดินไปตีกลองข้างหลัง
อ่า อ่าฮะถอดเสื้อมานี่แฟนคลับกรี๊ดเออแฟนคลับกรี๊ดสนั่นเลย
ไอ้ถอดเสื้อนี่คือมันร้อนเหรอคะ
มันร้อนนะมันเป็น glass house
หรอ
ใช่
แอร์เขาเปิดอยู่นะ
เออก็ใช่ครับข้างในมันร้อน
อ๋อ คือร่างกายคุณมันร้อน
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือทำอะไรก็คือฮอตไปหมด
ฮอตเออ
โอ้ยบ้า
ลงไอจีก็คือแบบว่า
ฮอต
ฮอตมาก
ไอจีแตก
อ๋อขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เราก็แพรวพราวตอบ
ว้าว
ตอบเมนต์
คอมเมนต์แฟนๆแบบโอ้
ตอบคำนั้นเขาเออเขาจะได้ฉายาแล้วนะตีปากเกี่ยว
สนุก ใช่ครับปัจจุบัน
ทำไมมันเก่งขึ้นขนาดนี้
จริงๆก็เก่งเหมือนเดิมแหละ
เออ
แต่ว่าหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเออ เราเรารู้สึกว่าเราอยาก interact กับแฟนคลับมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็บางทีเราเจอเขาเราไม่ได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เราจะมีช่วงหนึ่งที่เขามาเม้นแบบมุกจีบเยอะๆเรารู้สึกว่าเออถ้าจีบแล้วไม่มีคนตอบมันก็มันก็
เออ
fail นิดนึงนะ
เอ้ย
เราก็เลยไปตอบหน่อย
ก็คือเข้าใจเห็นอกเห็นใจ
ใช่เราบางทีมันทำให้วันวันหนึ่งของเขาดีไปเลยนะพี่ใช่เราก็รู้สึกแบบบางทีเขาบอกว่าเออวันนี้เครียดมาพี่เจตตอบหนูแบบวันนี้หนูดีไปทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราให้ความสุขอะไรเขาได้เราก็
อ่าอ่า
เราก็ทำได้เรา
แสดงว่าเราก็ติดโซเชียลมากขึ้นเพราะเราต้องคอยตอบแฟนคลับ
ไปตอบแฟนคลับ
ก็ใช่กลายเป็นต้องตอบทุกรูปแล้วตอนนี้
เออ
เออ
แล้วอย่างแบบบาง
ทันทันทันทุกคอมเมนต์เลยนะเราอ่ะ
เออ
เออใช่ครับคือเป็นการฝึกสมองไปในตัว
เออ
ใช่เวลาแบบ หลังๆจะเริ่มเริ่มเห็นมุกตัน
อ่าอ่า
หรือหลังๆจะเห็นบางอันที่แบบคิดไม่ออกแล้วก็ตอบอะไรไม่รู้เรื่องอะไรก็
เออ
เออ
มี
แล้วถ้าอย่างบางคอมเมนต์ที่เขาบอกให้พี่เจษช่วยด่าหนูหน่อยเงี้ยเราเคลียร์ยัง
ใช่ เราก็ด่า
เออจริงกันเลยอยากได้ด่ากันนะ
เราก็ไม่ขัด
เราก็จะด่าแบบน่ารักน่ารักให้เขาขำๆกันคือเราคิดว่า
เออ
feel ว่าเราพิมพ์อะไรไปแล้วเขาจะขำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ใช่ คือทุกวันนี้หลาย ๆ คนก็ ก็ ก็มาให้ผมด่า
เออ
มัน
ก็แปลกใจอยู่
มันสนุกหรือว่าแบบไปเคยไปเช็คกับแฟนๆไหมว่าเฮ้ยมัน
คือด้วยความ
มันได้ใจเขายังไงวะ
ผมว่าด้วยความที่เราเป็นแบบนี้มั้งนะครับแล้ว
เออ
อืม
ก็อาจจะไม่มีใครที่แบบ interact กับแฟนคลับในในในทรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ปัจจุบันไปตีกอล์ฟแคดดี้ก็ให้ด่าแล้ว
หรอ
เออ
ใช่ครับเจ็ดด่าหนูหน่อย
มันลามไปถึงตรงนู้นแล้วเหรอ
ในห้องดับฉัน
ใช่
นอกจากคอมเมนต์แล้วก็ยังมีใน ดี เอ็ม มีบ้างไหม
ดี เอ็ม หมอครับ ดี เอ็ม จะไม่เห็นนะครับใช่
อืม
คือแฟนคลับน่ารักมาก คือเขาก็ไม่ได้ก้าวข้าม privacy เราอ่ะ
เข้าลูกเข้าร่วม
เขาก็แค่มาเม้นแล้วก็
มานั่งนั่ง
เตรียมมุกมาเม้นอะไรเงี้ย คือผมก็จะเว้นรูปลงห่างๆหน่อย เพราะว่าถ้าลงบ่อยอ่ะแฟนคลับจะมุกซ้ำ
อ่า
แล้วผมก็จะมุกซ้ำเหมือนกัน
เออ
เออ
ก็เลยห่างนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช้เวลาอยู่กับโซเชียลนานไหมเจแต่ละวัน
ไม่นานครับ จริง ๆ มันเวลาเท่าเดิมเลย คือเมื่อก่อนเราแค่ถ่ายๆเราไม่ได้ตอบอะไร เราแค่แบบเจียดเวลาไปตอบเขาหน่อย
เออ
ก็ก็ถือเป็นอะไรที่ผมผมก็สนุกไปกับสิ่งที่ผมทำนะ ผมก็รู้สึกว่า
มันมีมันอืม
น่ารักดี
มันมันชีวิตเจดหลุดออกจากกรอบมากขึ้นมีสีสันในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ก็เออ รู้สึกว่าแก่แล้วมั้งครับ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้สึกว่าเออผมรู้สึกว่าทุกวันเนี้ย
จริงเหรอไม่
เขาเขาสนใจ personality ของศิลปินมากขึ้น
อืม
แล้วก็แต่ละคนอ่ะ ผมว่าแต่ละคนมีเสน่ห์ของของตัวเอง
อืม
อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะออกมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่า มันก็ต้องออกมาในความเหมาะสมแล้วก็ไม่มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงๆอยากรู้ว่าจุดไหนมันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราต้องออกมาตอบแฟนคลับตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ย
เออจุด
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเราได้กลุ่มแฟนคลับที่ใหญ่ขึ้นที่มากขึ้นใช่จากที่เราไปเล่น
เออกลุ่มแฟนคลับมันเปลี่ยนไปใช่ไหม
โฟร์ Minutes หรือจากทองประกายแสดก็ตามอะไรเงี้ยครับแล้ว แล้วด้วยวัยเขาอ่ะจะเป็น อีกอีกวัยหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน
อ่า
คือจะเป็นเด็กกว่า
ว่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความเล่นล้อ
อืม
เออ
อะไรผม
กระชุ่มกระชวยไหม
ไม่คือจริง ๆ แล้วอ่ะคือผมเอาคืน
อ่
แต่เราก็แต่แต่เรา
ใช่
า
ก็ทันเด็กนะเราก็จริงๆแล้วอ่ะคือเราทันทุกทันวัยรุ่นทุกคน
เอาคืนพวกฉันไม่ได้ เออ
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆผมเก็บความแค้นไว้ในใจ
อะไรเงี้ย
อืม
คือตอนแรก ๆที่ที่ออกมาเนี่ยเขาเขาจะ คือด้วยความที่ใน โฟร์ Minutes เด็กทุกคนเขาจะเด็กกว่าผมหมด
อ่ะ
อืม
เขาก็จะล้อว่าผมอายุมาก
เออ
ใช่ผมก็จะเก็บมาเรื่อย
อืมแล้วก็มาระบาย
เออ
ๆก็เลยมา
เออเลิศว่ะ
เออ
ไม่เราก็เห็นเขาล้อเราแก่ๆแล้วเราก็ไม่โกรธไง
เออ
เราก็รู้สึกว่า
เออ
เออ เออ เราก็เล่นกันแบบนี้ก็ได้นี่ก็เล่นกันแบบก็ล้อกันไปล้อกันมาเล่นกันก็สนุกดีอะไรเด็กๆก็ชอบ
เออ ไม่โกรธแต่จำเนาะ
จำ
กัดปากละ
อ้าวเพิ่งกลับมาจากงาน
เออ
มาเก๊าครับ
ที่มาเก๊าเป็นไงบ้างอู้
มาเก๊า
ใช่ครับ
คึกครื้นมาก
คึกครื้นมากก็ก็เป็นครั้งแรกจริง ๆ ที่ได้ไปแบบทำ fan meet อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ไปทำ
อืม
fan meet ที่ต่างประเทศเหมือนกัน ก็ดีใจครับ แล้วก็ดีใจที่แฟนๆต่างประเทศเขาต้อนรับเราอย่างดีใช่
เราจะมีแผนบินไปบราซิลด้วยใช่ไหม
แฟนมาเก๊าเป็นไง
ใช่ครับบราซิลเพิ่งประกาศไปวันก่อน
เป็นไง เป็นงานเป็นศิลปินไม่กี่คนนะที่บินไปทำ fan meet ที่นู่นบราซิล
จริงๆดีใจมากครับ เพราะว่าจริงๆมันเป็นครั้งแรกของของของทาง Be On Cloud เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็เป็นครั้งแรกเออเป็นครั้งแรกของ Be On Cloud นั่นแหละแล้วก็ศิลปินหลายๆคน ทุกคนเลยมั้งครับใน โฟร์ Minutes ที่ไม่เคยไปบราซิลเลย
พอได้ไปเจอ inter fan หลาย ๆ ประเทศมันเป็นแบบฮิวใจเรายังไงบ้างหรือแบบ
ใจฟูไหม
เฮ้ยเขาเขามากันแบบรูปแบบไหนมันต่างกันไหมสำหรับที่เราเคยเจอ
รีวิวหน่อย
จริงๆ ตอนนี้ที่เจอเท่าที่เจอยังไม่ต่างเท่าไหร่ครับ ทุกคนก็น่ารักหมด ทุกคนก็ให้เกียรติเราให้ space เราไม่ได้แบบมาคุกคามอะไรเรา คือทุกคนน่ารักจริง ๆ อะไรเงี้ยครับถึงถึงแม้ว่าในภาพคือเขาไป after party ด้วยอ่ะเขาก็ไม่ยุ่งกับเราเขาก็แค่ถ่ายรูปเราอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ มันก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งเนาะที่เราได้รับ
มันก็
เออมันมัน
ใช่ผมว่ามันก็มันก็ทำให้เราเห็นนะว่างานที่เราทำไปอ่ะมันมีคน
มันเปลี่ยน
support
อืม
แล้วก็ไม่ว่าเราจะทำโชว์อะไรออกไป ก็มีคนคอย support คอยแชร์ออกมาอะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับที่แบบทุกอย่างที่เราทำไปมันมันเห็นผลหมดเลย
จริงๆมันเหมือนสานฝันในสิ่งที่เราชอบด้วยไหมพี่เจอย่างเรื่องงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันมันได้ไปโชว์ที่นู่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้โชว์ความสามารถ
ใช่ใช่ครับก็ด้วยครับก็ด้วยครับ
ได้โชว์มากขึ้น
ก็จริง ๆ ก็ดีใจก็ คือไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสแบบนี้หมายถึงว่าการแบบไปตีกลองให้คนเยอะๆเห็นอะไรเงี้ย คือคนก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทำสิ่งนั้นยังไง แต่ว่าพอพอมีเป็นแฟนแฟนคอน แล้วเรามีพื้นที่ให้เราได้ทำสิ่งที่เรารักอ่ะจริงๆแค่นั้นผมก็ดีใจแล้ว แล้วก็ดีใจมากกว่าที่แบบสิ่งที่เรารักเขาก็ชอบในสิ่งที่เราทำด้วยอะไรเงี้ยครับ
แต่หลายๆคนก็คาดหวังอยากเห็นตีกลองแบบไม่ใส่เสื้อกล้ามแบบ
หอรถ
เออเจ็ดสุดกว่าแล้วเนี่ยเหรอ
เอ่อมันจะหนาวไปนิดนึง
เออ
เอาแต่แต่ตอนตีมันร้อนนะมันแบบว่า
เออ
energy มันเยอะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนให้
เดี๋ยวเจอกันงานหน้า
โอ้พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
digital footprint
ไม่ไม่สัญญา
พูดแล้วนะ
อ้าว
พูดแล้วนะ
สัญญาจะพยายาม
โอ้
เจเจชีวิตมันต้องปรับเปลี่ยนเยอะไหมจริงๆแล้ว
ไม่เปลี่ยนเลยครับ ผมใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยครับ คือคือผมว่าแฟนคลับเข้าใจผมมากๆ เพราะว่าคือด้วยความที่เราอ่ะ เราก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้จักเรามาก่อน คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเรามีประสบการณ์อะไรมา เรา
เออ
ทำงานมาเป็นเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบพี่เจต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้สิเขาก็เราเราก็เป็นตัวเองไป แล้วเขาก็แค่ชอบในสิ่งที่เราเป็น เราก็รู้สึกว่ามันก็สบายใจทั้งผมด้วยทั้งแฟนคลับด้วย
อ่ะเจดอีกนิดนึงกระแสข่าวกับใบเฟิร์นยังไงครับ
อ่ะพี่เจค่ะอีกเรื่องหนึ่งอ่ะกับใบเฟิร์น
ครับ
เป็นยังไงบ้างเคยเห็น
เป็นยัง
ดีฮะ
กระแสบ้างไหม
ดีครับดีคือยังไงดีคือ
มันดียังไง
มันดียังไงคะ
ยังไง
มันดียังไง
ยังไงคะดี
อ่ะ
การเป็นข่าวเพื่อนกัน
คือ
คือ
คือเราเออ
เออ
เออ
เอออืม
เดี๋ยวนึกคำก่อนนึกคำไม่ออก
ยังอัพ อัพมันเลยนะเนี่ย
มันมันคือเรารู้สึกดีที่มันคือผลงานการแสดงเพราะว่าจริงๆแล้วกับเฟิร์นเนี่ยเราผมแทบผมกับเฟิร์นแทบไม่ได้แบบตอนที่ทอมกายแสด
เออ
on อ่ะไม่ได้ลงรูปอะไรกันเยอะ
อืม
เลย คือจริงๆเราเราอยู่แค่ part หนึ่งของทอมกายแสดนะครับ แล้วก็คนชอบเยอะมากขนาดนี้อ่ะทุกคนก็เรียกมนตามนตามนตาหมดเรียกทองหมดอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบดีใจก็ยังคุยกับใบอยู่เลยว่า
อ่า
เออมันมันคือแบบงานที่มันได้มาจากการแสดงของเราสองคนจริงๆนะ ก็แบบก็ดีใจด้วยกัน
หลายคนก็เชียร์
ครับ
เออ
จากเพื่อนจะเลื่อนสถานะไปเป็นแบบคนรู้ใจไหมเพราะว่าอ่ะคนนี้ก็โสดนี่ก็โสด
ต้องเห็นผมอยู่กับใบก่อนเราจะรู้ว่า
อยู่อยู่กันสองคนแล้วเป็นยังไงฮะอยู่สองคนแล้วเป็นยังไง
มันมัน มันจะไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้อย่างนี้หรอ
มันน่ารักมากๆเลย
เออ
ยุมหัวกันแหละเจด
<laughs> ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น แต่แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันจริง ๆ ครับเป็นเพื่อนกันจริง
เออ
ๆใช่ผมว่าลุ้นลุ้นงานดีกว่า
หลายคนก็จับ
เออ
ว่าแบบอ่าอยากให้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเราโอเคใช่ แต่ว่าอย่ามากดดันอะไรเราเลย
เอ
จับอะไรนะ
ครับผม
หลายคนก็จับตามองค่ะว่าเราไปโผล่เซอร์ไพรส์งานวันเกิดพี่ใบ
อ เออ
เออ
เฟิร์น
คนเซอร์ไพรส์กันเป็นร้อยเลยครับ
เออ
ใช่ คือเฟิร์นก็ชวนแหละ คือวันนั้นจริง ๆ ก็คือ เราก็รู้สึกว่าเป็นวันเกิดเพื่อนเราแล้วเราก็สนิทอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราควรไป เราไม่ควรแบบมาแบบ เอ้ยเดี๋ยวเป็นข่าวหรือเปล่า ผมว่าผมไปดีกว่า ผมให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่า
ซึ่งดูเราสองคนก็คือสบายใจกับเรื่องที่แบบว่าคนเขาจับเราเป็นข่าวกันนะ
สบายใจคนก็สบายใจ ไม่มีใครกังวล ไม่มีใครลำบากใจอะไรเลย
เออ
มันเป็นเรื่องน่ารักน่ารักขำๆ
เรื่องน่ารักใครอยากจะแบบเชียร์อะไรก็ได้ครับผม
เออ
ถ้าถามว่าเฟิร์นตรงสเปคเราไหมครับ
ยินดี ตรงสเปคเราไหมเหรอครับ ผมว่าเฟิร์นน่าจะตรงสเปคคนหลาย
ทุกคนเออ
ๆ คนแหละ
รวมถึงเราด้วย
เอ่อยังไม่เคย รู้จักกันในเชิงนั้นดีกว่า
อ่า
ก็เลยยังไม่รู้ว่าเฟิร์นแบบในเชิงนั้นเรากับเขาจะคุยกันได้ไหมเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่ะตรงๆเลยถ้าเฟิร์นจะเป็นแฟนเราได้ไหม
อะไรถามคำถามอะไรเนี่ย
เออ
ถามตรง
ไม่ค่ะสมมุติ
ถามตรงครับ
สมมติมันคือเรื่องสมมติ
คนสามารถเป็นแฟนกันได้ แต่ว่าต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม
อ่า อ่าเก่งมาก
เออ โอเค
โอ
เจด
จบ
เค
เจดไม่ตายใหม่
<laughs>